เข้าใหม่อีกหนึ่งคันก็จะเป็น Toyota Estima นั่นเองครับเป็นรถยนต์รถครอบครัวที่สภาพดีนะครับและที่สำคัญเป็นรถ Estima ที่เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ จี นั่นก็คือเป็นรถที่เป็นเครื่องยนต์น้ำมันนะครับเพราะว่าตอนนี้ใครๆก็หาที่มันเป็นรถน้ำมันใช้งานอยู่นะครับเพราะว่ามันจะดูแลรักษาง่ายก็เบาะหลังเป็นเบาะพับไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็มีหลังคา สลูปให้นะครับโดยบางรุ่นมันจะไม่มีนะครับที่พูดให้ฟังนี่คือบางรุ่นมันก็ไม่ได้พับไฟฟ้ามันจะเป็นแบบถ้าท่านดูรูปแล้วมันมีแบบตัวดึงๆสไลด์ซ้ายขวาเพื่ออะไรเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ด้านซ้าย มันจะเกิดสเปซ ยางแท่นเครื่องอยู่ในสภาพที่นิ่งนะครับแล้วก็แท่นเกียร์ ก็ นิ่งอยู่ที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สภาพของสีรถนะครับถ้าเทียบความสมบูรณ์ตอนนี้นะผมว่าผมอยู่ให้อยู่ประมาณสักเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย วันนี้เราพามาชมรถครอบครัวนะครับเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับของทางร้านนะครับก็จะเป็น Toyota Estima นั่นเองคันที่อยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับแล้วก็เป็นรถยนต์รถครอบครัวที่สภาพดีนะครับและที่สำคัญเป็นรถ Estima ที่เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ จี นั่นก็คือเป็นรถที่เป็นเครื่องยนต์น้ำมันนะครับไม่ใช่รถไฮบริดนั่นเองนะครับรายละเอียดจะมีอะไรน่าสนใจอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับผม ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับสีเนี่ยเราถ่ายมานะมันจะออกเป็นออกทอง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 ชนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นสีมุกและมันจะชอบเหลือบๆนะครับสีรถจริงๆสีประมาณแบบในคลิปนี้เลยนะครับถ้าท่านขอดูรูปมันอาจสีอาจจะเพี้ยนออกจากกันไปเพราะเนื่องจากมันเป็นสีมุกนั่นเอง สภาพของสีรถนะครับถ้าเทียบความสมบูรณ์ตอนนี้นะผมว่าผมอยู่ให้อยู่ประมาณสักเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถึงแม้จะมีร่องรอยการเก็บสีมาแล้วแต่สีเขาเก็บมาได้ค่อนข้างดีนะครับ การไล่มุกนะครับรอบคันของเขาถือว่าสม่ำเสมอนะครับบางคันบางคันนะครับยกตัวอย่างเช่น Camry Hybrid ที่เป็นสีขาวทำสีประตูบานเดียวเนี่ยสีบางทีมันไล่มุกไม่เหมือนก็โดดไปเลยนะครับแต่คันนี้ก็ถือว่าช่างฝีมือนะครับเขาไล่มาเขาสวยอยู่นะจุดต่อไปนะครับที่ต้องดูนะครับล้อนะครับถ้าท่านเปิดดูรถยนต์ Estima อยู่นะครับถ้าท่านเป็นเห็นล้อลายนี้สันนิษฐานเบื้องต้นได้เลยว่าเป็นรถน้ำมัน เพราะว่าตอนนี้ใครๆก็หาที่มันเป็นรถน้ำมันใช้งานอยู่นะครับเพราะว่ามันจะดูแลรักษาง่ายกว่าไฮบริดก็ไม่ต้องดูแลเรื่องของระบบแบตเตอรี่ไฮบริดนั่นเองนะยางนะครับเป็นยางที่เขาใส่มาตัวนี้เป็นโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบ เป็นเบอร์ สองสองห้า ห้าสิบขอบสิบเจ็ดนะครับแล้วก็สภาพของดอกยางเองก็สามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับวิ่งได้เป็นหมื่นกิโลเมตรสบายๆนะครับ สภาพของผ้าเบรกจานเบรกต่างๆก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่นะครับไม่ได้กินไม่ได้เป็นร่อง อ่ะมาดูล้อหลังกันบ้าง ยางมันเป็นยางชุดเดียวกันนะครับโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบ นะครับเบอร์ สองสองห้า ห้าสิบขอบสิบเจ็ดนะครับสภาพของ ดอกยางชุดเดียวกันเลยนะครับสภาพสวยวิ่งได้เป็นหมื่นๆโลนะครับแล้วก็จานเบรกผ้าเบรกอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยสภาพนะครับสีอย่างที่ผมบอกโดยรวมรอบคันเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ นะอ่ะต่อจุดต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับดูเบาะด้านท้าย อันนี้นะครับก็จะเป็นเบาะหลังนะครับ ชุดที่มันสามารถปรับไฟฟ้าได้ ถ้าท่านกำลังดูรถ Estima อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น สองจุดสี่ นะครับ G ก็คือเป็นตัวรถน้ำมันนั่นเองนะครับ แล้วก็เบาะหลังเป็นเบาะพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีหลังคาสลูปให้นะครับ โดยบางรุ่นมันจะไม่มีนะครับ ที่ขึ้นให้ฟังนี่คือบางรุ่นมันก็ไม่ได้พับไฟฟ้า มันจะเป็นแบบ ถ้าท่านดูรูปแล้วมันมีแบบตัวดึงๆอันนั้นก็จะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ แต่อันนี้มันเป็นไฟฟ้าวิธีการใช้งานต่างๆ ก็จะ สะดวกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือจุดขายของ Estima เลยนะครับ ก็คือเบาะตรงนี้มันเป็นหลุมนะครับ ถ้าท่านขนผู้โดยสารไปถึง เจ็ดแปด คนแล้วเนี่ยจะเอาของตรงนี้ใส่สัมภาระได้เลยนะครับ หรือถ้า ต้องการที่จะขนของนะครับ ก็สามารถทำให้มันเรียบได้โดยเราเอาเบาะสองตัวนี้เก็บลงมาข้างล่างแล้วมันก็จะเรียบระดับเดียวกับพื้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขึ้นลงนะครับของตัวเบาะนะครับ ปรับด้วยไฟฟ้าได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตในการที่จะเอาเบาะ ลงไปด้านล่างให้นะครับ พับลงพับลงเห็นไหมสามารถ แยกได้เลย พอเราพับเสร็จปุ๊บเราก็ และที่สำคัญนะครับ ถ้าใครหาอยู่นะครับระบบไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ทุกอย่าง และที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถน้ำมัน ไม่ต้องมาห่วงเรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ มันก็จะ ประหยัดได้แล้วก็น่าใช้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการหารถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับ แล้วก็คันนี้ที่เราขายอยู่ก็ราคาไม่ได้แพงนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะครับ แล้วก็เห็นไหมพอเบาะ เก็บเรียบแบบนี้ท่านก็ขนของอะไรต่ออะไรได้สบายนะครับ แล้วก็เจ้าของท่านเดิมนะครับ มีการติดม่าน มาให้แล้ว อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดฟิล์มดูแล้วมันมันฟิล์มมันก็มืดอยู่แล้วนะ โดยส่วนตัวนะ ก็ติดม่านมาให้ด้วยก็เผื่อนะครับ ท่านอยากให้มันมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนี่ก็รูดม่านปิดได้เลยนะ เครื่องมือ ไม่แรงนะ ด้านข้างนะแผงด้านในนะไม่มีการชนนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อสีเนื้อเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูพวกรางนี่ฝาท้ายน็อตนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับ รางน้ำฝน นะครับ ก็สวยแบบนี้เลย ฝาท้ายก็สวยซีลตะเข็บเดิมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ก็เป็นที่เก็บสาย safety belt นะครับนะก็เบาะหลังนะครับ ก็ฟังก์ชันการใช้งานของเบาะไฟฟ้าด้านหลังนะครับ เราก็สาธิตไปให้ประมาณนี้เพื่อทำการเช็ค ว่ามันยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาท้ายไฟฟ้า สีนะครับ ดูจากรูปอาจจะดูเหมือนเป็นสีทองดูไม่สวยนะครับ มาดูรถจริงนะครับ เราจะเห็นว่าสีก็สวยนะครับ สีสวยนะครับ สีออก เทาๆเขียวๆนะครับ มันเป็นสีมุกอะครับ มันก็หน้าของหน้าที่มันโดนร่ม มันก็จะเฉดหนึ่งหน้าที่โดนแดดก็จะเฉดหนึ่งครับเราถามว่ามีการชนหนักไหมเราก็การันตีให้เลยว่าไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการน้ำท่วมไม่มีการตัดต่อนะครับรถโอนได้ที่ขนส่งเลยนะครับขับรถไปตรวจโอนได้เลยไม่ต้องเลี่ยงตรวจนะครับ แล้วก็ รถคันนี้เป็นรถประมูลสถาบันการเงินมานั่นเองนะครับ แล้วรถคันนี้ก็ สองเจ้าของนะครับ ตอนนี้โอนมาเป็นที่ทางร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางร้านก็จะเป็นลำดับที่สามนะครับ ก็เงื่อนไขประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ท่านทราบก่อนนะครับ ถ้าท่านดูแล้วโอเคสนใจรับได้ก็ไปดูรายละเอียดกันต่อได้เลย แถวสองรถน้ำมันล้วนนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานไม่ว่าจะเป็นไฮบริดกับน้ำมันภายในก็แทบจะไม่ค่อยแตกต่างจะแตกต่างสักนิดๆหน่อยๆแล้วเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ฟังก์ชันของเบาะแถวที่สองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันหรือรถไฮบริดใช้เหมือนกันนะครับ ใช้งานเหมือนกันนะครับนี่ เอนนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เอน ไม่เป็นไฟฟ้านะครับ แถวสองยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ พับแขน ถ้าเป็นไฮบริดมันอาจจะมีโต๊ะ ข้างๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นรถน้ำมันมันจะไม่มีนะครับ แล้วก็มีที่รองน่องด้วย ที่รองน่อง ที่รองน่อง นี้ เลื่อนเบาะก็ตรงนี้เลยนะครับทีนี้ถามว่าโทษนะครับขออนุญาตถอดรองเท้าที่รองน่องเอาไว้ทำอะไรก็เวลาที่เราจะนอน ถ้าขาเรามันไม่ถึง ก็ลองขึ้นมาได้นะครับ มันก็ยืดได้อีก ลองไปได้ขนาดนี้เลย อยากให้ถอยหลังก็ถอยหลังได้อีกอย่างนี้ เงื่อนไขของเบาะตัวนี้นะครับ ต้องเอาเบาะหลังลงนะครับ เพราะถ้าเราไม่เอาเบาะหลังลงแล้วเราเลื่อนมาขนาดนี้ ตัวของเบาะมันจะไปชนกับตัวด้านหลังนะครับ มันก็จะมีเดี๋ยวท่านลองมา ดูที่รถจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมอธิบายไว้นะครับ เนื่องจากว่า เคยเคยซื้อมาเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ได้ลองอธิบายทำคลิปไว้หลายๆคลิปอยู่แล้วอย่างอย่างที่เรียนให้ทราบอ้าวแล้วถ้าเกิดกรณีที่ เอาเบาะหลังขึ้นแล้วจะต้องเข้าทางนี้มันชิดเนี่ยจะทำยังไงบ้างจะจะเข้าได้ยังไงกันนี่อย่างนี้ครับ แล้วก็เลื่อนเบาะอย่างนี้ มันจะมีปุ่มนี้ โยกนะครับ เพื่อให้สไลด์เบาะ ซ้ายขวาได้สไลด์ซ้ายขวาเพื่ออะไรเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ด้านซ้าย มันจะเกิดสเปซแถวที่สามนะครับ ก็สามารถเข้าออกได้ตรงนี้นะครับ แต่มันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับสำหรับเบาะแถวนี้ถ้าเราใช้งานไปสักพักนึงแล้วเนี่ยสเปคของมันเนี่ยนะครับ ถ้าเราเลื่อนเบาะมาชิด มันจะเลื่อนสุดได้แค่นี้ มันจะเลื่อนสุดได้แค่นี้ ระยะมันจะสุดได้แค่นี้ เพราะว่าเบาะมันจะชิดกับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไรเราก็ทำการหลบ ถ้าเราถ้าสมมติว่าไม่ได้ใช้เบาะหลัง แล้วจะต้องเลื่อนเบาะไปให้กว้างกว่านี้เราก็โยกนี่เลย ปึ๊บ นะ มันก็จะสามารถถอยหลังได้อีก นี่ไปถึงข้างหลังได้เลย เพื่อให้ใช้เผื่อใช้สเปซตรงนี้เก็บ ของขนของก็ได้นะครับ เพราะว่าเบาะมันจะมีหลบซ้ายหลบขวาได้ด้วยนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเบาะตัวนี้แล้วหลายๆท่านบางทีไม่รู้ว่าเบาะมันขยับได้ หุ้มเบาะหนังให้แล้วนะครับเบาะหนังก็สภาพดีนะครับ แล้วก็พรมที่ปูที่พื้น ก็มีมาให้ แล้วจากเจ้าของเดิมนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วก็ปกติถ้าเราผ่านการรถที่ผ่านการใช้งานพวกนี้มันจะดำนะครับ แต่ทำความสะอาดได้นะครับคันนี้ผ่านการสปามาให้เรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดคลีนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอธิบายรถด้านในรถกัน อ่ะ รถนะครับรถน้ำมันนะครับสำหรับคันนี้นะครับตอนที่เราขึ้นมาสตาร์ทรถเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะทำการเช็คก็คือพวกแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับแล้วก็มือจับที่พวงมาลัย คันนี้ถือว่าสภาพเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ยางแท่นเครื่องอยู่ในสภาพที่นิ่งนะครับแล้วก็แท่นเกียร์ พอเราโหลดแท่นเกียร์เข้าไปรถเนี่ยก็ นิ่งนะครับถือว่า สภาพโอเคเลยนะครับแล้วก็พวกแบ็คไลท์เนี่ยไอ้พวกสวิตช์ ต่างๆพวกพวกนี้นะครับมันชอบ สึกดำอะไรพวกนี้นะครับคันนี้ก็อยู่ในสภาพที่ ผ่านการสปาให้แล้วมันก็ทำการให้ฟื้นฟูสภาพกลับมาให้ใหม่ที่สุดนะครับแล้วก็อ่ะจุดแตกต่างนะครับสำหรับที่วางของตรงนี้นะครับถ้าเป็นรถไฮบริดมันจะเป็นคอนโซลเพื่อวางแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับมันจะคอนโซลสูง ถ้าเป็นรถน้ำมันมันจะเป็นแค่นี้นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วอยู่ตรงนี้เก็บของ นะครับ นี่ก็เลื่อนได้ เปิดจะแชร์เปิดจะวางของวางอะไรแล้วแชร์กันก็เลื่อนไปได้นะครับแต่ถ้าเกิด จะให้มันเฉพาะคนขับเอาวางก็เลื่อนมันนี้โยก วางแก้ว สำหรับข้างหลังอ่ะสมมติเลื่อนไปให้นะครับ รู้นะครับไม่ต้องห่วงเลยถ้าพูดถึงรถ ที่เป็นรถอเนกประสงค์ในราคาประมาณนี้นะครับในสมัยนั้นก็คือ Estima เอาผ่านนี่กินหมดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่โอ้โหดีไซน์ฟังก์ชันมานี่จิ๊กจุกจิ๊กแบบได้น่าใช้มากนะครับก็ ประมาณนี้นะครับแล้วคันนี้เป็นรถน้ำมันนะครับเลขไมล์เพียง สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับสองเจ้าของนะครับเป็นรถประมูลสถาบันการเงินมานะครับตอนนี้โอนเป็นชื่อร้านแล้วชื่อร้านก็จะเป็นลำดับที่สามนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้แล้วหน้าจอต่างๆพวกนี้เจ้าของท่านเดิมก็เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมใช้เลยจุดอ่ะถามว่ามีอะไรต้องเก็บงานบ้างก็จะมีตัวนี้ ทีวีซึ่งไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับฝาม จอมันไม่อยู่แล้วนะครับมันจะประมาณนี้นะครับท่านต้องรอไปให้ร้านเครื่องเสียงเช็คให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วแต่อันเนี้ยนะครับก็มี หน้าจอรุ่นใหม่มาให้แล้วหน้าจอเดิมแบบเนี้ยนะครับถ้าเป็นรถรุ่นที่มันเป็นรถไฮบริดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไม่ค่อยได้เพราะว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ประมวลผลแบตเตอรี่ต่างๆมันอยู่ตรงนี้ เพราะถ้าเราเปลี่ยนออกเสร็จปุ๊บ นะครับมันก็จะหาจุดอ่านค่าไม่มีแล้วนะครับแต่มันเป็นรถน้ำมันนะมันไม่ได้เป็นแค่วิทยุนะครับที่นำเข้ามาก็จะโบโบนะครับแล้วแต่ใครจะใส่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับข้อดี นะอันนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับเปิดแสงได้แล้วผมขออนุญาตเปิดแถวสอง นี่แบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่าผมเทคให้ดูนะครับพาทดสอบให้ดูว่าฟังก์ชันการใช้งานของรถคันนี้ Estima นะครับใช้งานได้นะครับแล้วมันเป็นรถน้ำมันก็ดูแลได้ไม่ยากนะครับดูแลได้ง่ายเลยนะครับสภาพเขายังสวยอยู่เลยนะครับจุดต่อไปที่ต้องดูก็คือพวกเกะ พวกนี้ เช็คเราจะเช็คขาว่าเนี่ยพวกนี้มันหักไหมนะครับก็อยู่ในสภาพที่ไม่หักนะครับ อันนี้ก็สามารถเปิดดันขึ้นไปเฉยๆนะครับ มันจะเป็นแค่ ยกกระดกขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็เราจะปิดกดลง ประตูนะครับก็สามารถ control ได้ตรงนี้นะประตูซ้าย ประตูขวาประตูฝาท้ายนะครับก็จะ control ได้จากตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ เซนเซอร์นะครับมีมาให้รอบคัน นะครับเช็คได้นะครับเราที่เราจะเช็คแล้วก็เปิดแบบนี้ถ้าไม่ใช้ก็กลัวรำคาญแล้วก็ก็ชุดพวกนี้ก็คุ้นๆเหมือนพวกแคมรี่นั่นเองนะครับใช้งานง่ายไม่ได้มีปัญหาอะไรอันนี้ก็จะเป็นการเปิด แอร์ด้านหลังนะครับอยากรู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่กดเบียร์เลยครับปึ๊บ มันจะบอกอยู่นะแล้วก็ control ปิดอยู่แน่เลยนะครับอุณหภูมิเขายี่สิบห้าองศาถ้ามันร้อนไปก็ปรับให้เขาเนี่ย control ได้เลยจากคนขับนะครับสำหรับแอร์ตอนที่อยู่ด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นท่านท่านใดผู้ชมท่านใดนะครับหารถยนต์ครอบครัวไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับแล้วก็หารถที่มันมีลูกเล่นสักนิดหนึ่งนะครับจะไม่อยากได้รถตู้เลยก็ตามนะครับก็ Estima เป็นอีกคันหนึ่งที่ ตอบโจทย์ วางแก้วคนขับอยู่นี่นะครับที่ของข้างหลังอยู่ข้างนี้เกือบลืม นี่บังแดด นะครับไฟติด แต่เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันครับ และอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็จะเปิดให้ดูเลยนะครับให้ดูนี่นี่เห็นไหม รถเดิมนะครับฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานที่ออกมาเลยนะครับเห็นไหม โลโก้อยู่ครบสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับสีเข้าภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับน็อตอาจจะมีร่องรอยของการขยับ อยู่บ้างนะครับอาจจะมีการถอดไปทำสีอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไปแล้วเมื่อเมื่อตอนในคลิปนะครับว่ามีการเก็บสีมาแล้วแต่เป็นการเก็บสีที่สวยนะครับแล้วก็มีการเก็บได้อย่างสม่ำเสมอเพราะสีนี้เก็บยากนะครับอ่ะ ให้ดูพวกคานหน้าต่างๆก็เป็นคานหน้าเดิมสองเจ้าของนะครับแล้วตอนนี้โอนเป็นเป็นชื่อร้านแล้วนะครับร้านของเราก็จะไปอยู่ระดับที่สามแล้ว ให้ดูพวกเครื่องต่างๆนะครับซีลต่างๆก็ไม่มีเยิ้มนะครับสภาพก็แห้งๆเลยนะครับแล้วก็พวกคอยหัวเทียนคอยจุดระเบิดอะไรพวกนี้น่าจะมีร่องรอยของการ service อยู่นะครับเพราะมีสัญลักษณ์ mark ของเขาอยู่ ผมอ่ะในนี้เป็นพวกน้ำยาหม้อน้ำนะครับก็ให้ดูสภาพยังใสๆสวยๆอยู่เลยนะครับ นะก็จะ ประมาณนี้ สำหรับรถคันนี้รถคันนี้นะครับต้องเรียนให้ทราบเลยนะครับรถคันนี้เป็นรถยนต์นำเข้าแบบสามสองนะครับ นำเข้าทั้งคันจากต่างประเทศจากญี่ปุ่นนั่นเองนะครับเพราะว่ารุ่นนั้นมันไม่มีผลิตในไทยอยู่แล้วนะครับครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะมาดูรถจริงหรืออยากจะมาทดลองขับเรียนเชิญได้เลยนะครับ รถนะครับจะจอดอยู่ที่ร้านร้านของเราอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าซอยสามสิบเก้านะท่านเข้าซอยมาประมาณสักสิบห้าเมตรร้านจะอยู่ทางด้านขวามือหาไม่ยาก รถยนต์คันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับรถคันนี้เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบ เป็นรถประมูลสถาบันการเงินมานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับแต่ระยะเวลาของการผ่อนมันอาจจะผ่อนได้แค่ประมาณสักสี่ปีนะครับประมาณผ่อนห้าปีก็ได้มันอาจจะต้องเพิ่มเงินดาวน์ขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับผมนะสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจหารถคันนี้ไว้ใช้สักคันหนึ่งหรือกำลังเปรียบเทียบอยู่นะครับลองเอาคันนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจเพื่อเปรียบเทียบกันดูก็ได้ครับยินดีนะครับรถคันนี้เป็นรถน้ำมันนะครับย้ำว่าเป็นน้ำมัน สำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากดูเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับต้องขออนุญาตเรียนให้ทราบ แบบนี้นะครับว่าคลิปในเรื่องของการเอกสารประจำตัวรถเนี่ยขออนุญาตแยกออกเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับเพราะเนื่องจากเราไม่สามารถโพสต์รวมหรือใส่เข้ามาใน คลิปนี้ได้นะก็แยกคลิปออกไปนะครับสำหรับท่านใดที่ดูรถแล้วสนใจนะครับ ชมอยากได้เอกสารประจำรถเพิ่มเติมนะครับ ท่านสามารถ ติดต่อขอมาได้เลยนะครับโดยที่ add ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ ที ที สาม สอง เอฟ ซี ตามนี้นะครับ แล้วก็บอกขอเอกสาร ขอดูชมเอกสารรถยนต์ Estima หน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวทีมงานจะส่ง คลิปเอกสารแยกไปให้ท่านดูนะเกี่ยวกับพวกเล่มทะเบียนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ก็จะต้องถูกแยกออกไปออกจากกันไปนะครับ ไม่งั้นมันโพสต์ไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะรู้ว่ามันยังอยู่ไหมโทรได้เลยนะครับ หรืออยากจะมาทดลองขับต้องการ location add ไลน์มา ไอ ดี ไลน์นะอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที ที สาม สอง เอฟ ซี นะครับ add ไลน์มาหรือใจร้อนอยากโทรก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก สอง ตามนี้นะครับ เดี๋ยวมีทีมงานให้ข้อมูล คอยให้ข้อมูลท่านอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมแล้วก็ทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ